โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับผม ก่อนอื่นนะครับ มาเบิ่งนี่ครับผมนี่ บุ้ย ลักษณะต้นข้าวครับผมนี่ ไก่ทองคำ 89 ครับ ซึ่งปัญหาอุปสรรคนะครับที่เฮาสิมาเว้าจานะครับ สำหรับเช้านี้นะครับ นั่นก็คือครับพี่น้องครับนี่ พี่น้องได้ยินเสียงกี้กี้บ่ครับผมเนี่ย ผลปรากฏว่ามีนกกระจิบ นกกระจาบ นกเขมรเนาะ แต่ละพื้นที่เพิ่นเอิ้นต่างกัน เป็นนกที่มีขนาดเล็กครับผมพี่น้องครับนี่ มาง่อยกินข้าวนะครับผมนี่ เต็มไปเบิดอยู่ครับ นี่ลักษณะของลูกบอน โอ้ อันที่จริงบ่อยากใส่เด้อครับพี่น้องครับ มันอันตรายเด้นี่ โอ้ย นี่ครับพี่น้องครับนี่ ตัวหนึ่งสีแดงส้มแบบนี้ครับผมนี่ โอ้ย เป็นตาย้านให้เนาะ ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผม หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผม เอาครับพี่น้องครับ สำหรับเช้ามื้อนี้นะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ เฮาก็อยู่หม่องนี้คือเก่าเหมือนเดิมครับ โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับผม เอาครับพี่น้องครับ สำหรับตอนนี้นะครับ เวลาก็ประมาณ 6 โมงเช้าครับพี่น้องครับนี่ เอามาสำรวจตรวจสอบกันนะครับผม ก่อนเฮาสิมาเว้าจานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของปฏิบัติการนะครับ สำหรับเช้าวันนี้เนาะ ก่อนอื่นนะครับ มาเบิ่งนี่ครับผมนี่ บุ้ย ลักษณะต้นข้าวครับผมนี่ ไก่ทองคำ 89 ครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ครับผม ลักษณะของต้น ลักษณะของรวง ลักษณะของหมากนะครับผมนี่ ไก่ทองคำ 89 ครับพี่น้องครับนี่ ซึ่งปัญหาอุปสรรคนะครับที่เฮาสิมาเว้าจานะครับ สำหรับเช้านี้นะครับ นั่นก็คือครับพี่น้องครับนี่ พี่น้องได้ยินเสียงกี้กี้บ่ครับผมเนี่ย ผลปรากฏว่ามีนกกระจิบ นกกระจาบ นกเขมรเนาะ แต่ละพื้นที่เพิ่นเอิ้นต่างกัน เป็นนกที่มีขนาดเล็กครับผมพี่น้องครับนี่ มาง่อยกินข้าวนะครับผมนี่ เต็มไปเบิดอยู่ครับ สำหรับการแก้ไขนะครับ สำหรับเช้ามื้อนี้ครับพี่น้องครับนี่ โอ้ย ต้องใส่ตัวซอยล่ะครับผมพี่น้องครับนี่ สำหรับอุปกรณ์ของเรานะครับ นี่ครับผมนี่ โอ้ย บ่อยากใส่เด้ครับ แต่ว่าจำเป็นครับพี่น้องครับนี่เนาะ เสียงบึมบัมบึมบัมของพี่น้องพู้นอยู่ทางฟากท่งทางพุ้นนะครับ ในการจุดประทัดนี่แหละครับผมนี่ ไม่ว่าจะเป็นประทัดแบบนี้นะครับ หรือว่าเป็นลูกบอลน้อยครับผมพี่น้องครับนี่ นี่ลักษณะของลูกบอล โอ้ อันที่จริงบ่อยากใส่เด้อครับพี่น้องครับ มันอันตรายเด้นี่ แต่สำหรับอุปกรณ์ในการจุดนะครับ นี่เราต้องใช้ไม้ขีดแล้วก็จุดใส่ธูปแบบนี้ครับ นี่คันเราจุดไฟแช็กโดยตรงจังซี่นี่ มันอันตรายครับพี่น้องครับ เพราะว่าไส้ของ นี่ประทัดนะครับ ที่เป็นลูกบอลแบบนี้เนี่ยมันสั่นนะครับเนาะ ดังนั้นเราก็เลยใช้วิธีการนะครับ ก็คือจุดไฟแช็กนะครับ เราก็ทำการจุดไฟนะครับ ใส่ในธูปนะครับนี่ ใส่ในก้านธูปเนาะ นี่เห็นบ่นี่ ควันหอมๆแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะได้ทำการจุดนะครับ เพื่อสิมันห่างแหน่จักหน่อยครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาเดี๋ยวสิสาธิตเนาะครับเนาะ เอาจังมาเบิ่งกันนะครับ ว่าเป็นจั่งใด นี่ครับ ลงมานี่พอดีครับผมพี่น้องครับนี่ แกกลงมานี่พอดีนะครับผม เอาเฮามาเบิ่งกันนะครับ ว่ามันนี่เป็นจั่งใดแน่นะครับ แต่ว่าผมจุดไปเมื่อกี้นี่ โอ้ รุนแรงอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เป็นตาย้านครับพี่น้องครับนี่ ครับ โอ้ย นี่ครับพี่น้องครับนี่ โอ้ย โอ้ ครับพี่น้องครับ ปาดทิโธ ปาด คือรุนแรงคักแท้ครับพี่น้องครับนี่ ปาด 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 ให้ตั้งสติก่อนพี่น้องครับ เอาส่วนอีกวิธีการหนึ่งครับพี่น้องครับนี่เนาะ ในการที่เฮาสิทำการไล่นกเนาะ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ ก็ได้ซื้อนกมา เพื่อสิทำการไล่นกเนาะ เป็นนกอินทรีอย่างดีครับพี่น้องครับนี่ เอารายละเอียดต่างๆเป็นจั่งใดครับผมนี่ พี่น้องครับนี่ บุ้ย เบิ่งแน่ครับผมนี่ เบิ่งแน่ นกนะครับ นกอินทรีบ่นี่ ซื้อมาสองตัวครับพี่น้องครับนี่เนาะ เบิ่งแน่ ตัวหนึ่งสีแดงส้มแบบนี้ครับผมนี่ โอ้ย เป็นตาย้านให้เนาะ ส่วนตัวที่สองนะครับผมนี่ สีมนๆแบบนี้ครับผม นี่ครับพี่น้องครับนี่ กะสิให้พ่อใหญ่ดอนเนาะครับนี่เนาะ เพิ่นเอามาแขวนไว้นะครับ เพื่อสินกกระจิบกระจาบนกเขมรย้านครับพี่น้องครับนี่ วืบวาบวืบวาบแบบนี้ซะเด้ <laughs> เอา นี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาจังใดก็หาวิธีการนะครับ ในการสิไล่นกนะครับ เฮ็ดจังใดสิเฮ็ดให้นกบ่กินข้าวหลายเกินไปครับพี่น้องครับนี่ โอ้ย นี่เห็นบ่ครับนี่พี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่เป็นตาสอนอยู่เนาะครับนี่เนาะ คันมากินเบิดนี่ โอ้ย เหลือแต่ก้างนี่คือสิเบิดคำสิเว้าครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาจังใดฝากพี่ฝากน้องนะครับผม ในการติดตามช่องกันแล้วกันนะครับผม ว่าในการไล่นกนะครับ ทั้งสองวิธีเฮานะครับ สิได้ผลเป็นจังไดเนาะ เอาฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม เอาครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร พร้อมทีมงานขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม อุ้ย บรรยากาศดีคักครับพี่น้องครับ